อิทธิบาทสี่ กุญแจลับสู่ความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม ในเส้นทางของชีวิต ในแต่ละคนเนี่ยนะครับ ก็จะมีอุปสรรค ที่ต้องเจอเนี่ยไม่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรค ในการทำงาน อุปสรรคในการเรียน เราทุกคนล้วน มีอุปสรรคทั้งนั้นน่ะ แต่ว่าเป้าหมายของเราทุกคนนั่นคือความสำเร็จนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จทางโลก ทางธรรม ทางปรัชญา ทางจิตวิญญาณ ทางไหนก็แล้วแต่ เราล้วน มีเป้าหมายคือความสำเร็จ คือการพัฒนาของตัวเองเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะ ซึ่งจริงๆแล้ว อิทธิบาทสี่นะครับ คือแนวทางที่ทำให้เราเนี่ยเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง คือถ้าเดินขึ้นทางชันน่ะ เหมือนทางขึ้นเขาอ่ะ รองเท้าเราก็จะเหมือนมีกาวที่มันแน่นมากๆในการเดินขึ้นไปอะ เราก็จะสามารถ balance น้ำหนักหน้าหลังได้นะ ตรงกันข้ามนะครับ ถ้าเราไม่รู้หลักอิทธิบาทสี่เนี่ย เราก็อาจจะขึ้นไปได้นิดนึงแล้วก็กลิ้งลงมานะครับ ซึ่งก็จะทำให้เราถลอกปอกเปลือกเจ็บกันไปตามๆกัน ทีนี้อิทธิบาทสี่เนี่ยคืออะไร คำว่าอิทธิบาทสี่มาจากภาษาบาลีแปลว่าหนทางแห่งความสำเร็จ หรือเครื่องมือนำความสำเร็จในทางพระพุทธศาสนาเนี่ย อิทธิบาทสี่เนี่ยเป็นหลักการที่พระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับ ทรงสอนเพื่อให้เรารู้จัก สร้างความคิดที่ถูกต้องอ่ะ สร้างพลังบวกให้กับตัวเอง สร้างพลังภายในใจอ่ะ ให้เรามีแรงใจในการขับเคลื่อนชีวิตหรือในการพิชิตเป้าหมายในชีวิตก็ตาม อิทธิบาทสี่เนี่ยนะครับ ประกอบด้วยสี่ข้อสำคัญที่เหมือนกับเป็นเส้นทาง คือเราจะมองว่าเป็นเส้นทางลัดก็ได้ ถ้าเกิดเรารู้เนี่ยมันก็ไปถึงไวกว่าแน่นอนนะครับ ซึ่งไม่ว่าจะยุคสมัยไหนก็ตามเนี่ยนะครับ อิทธิบาทสี่ยังคงใช้ได้จริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เริ่มที่หนึ่งเนี่ยนะก็คือฉันทะ ฉันทะเนี่ยคือความพอใจหรือว่าความรักในสิ่งที่ทำ ความหลงไหลในสิ่งที่เรากำลังลงมือทำอยู่ เมื่อเราทำอะไรด้วยความรักเนี่ยนะครับ เราจะรู้สึกมีความสุขไปกับมันในทุกขั้นตอน เราจะไม่รู้สึกว่าเราตื่นมาเราไม่อยากทำเลยว่าเออ หรือแบบตื่นมาวันนี้โอ้กูต้องทำงานนี้อีกแล้วเหรอ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือถ้าเรามีฉันทะเนี่ยนะครับ เราก็จะมีกำลังใจในการทำสิ่งที่เราอยากจะทำแบบไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเลยอะ ถ้าจะให้ดีเนี่ยลองสังเกตตัวเองดูเลยว่ามีสิ่งไหนที่เราทำแล้วเรารู้สึกดีไหม แบบรู้สึกว่ามันมีแรงขับเคลื่อนภายในอะ ทำแล้วรู้สึก เอ่อ อยากทำอีก ทำแล้วหลงไหลอะ มี passion กับมันอะ นั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของฉันทะในตัวคุณ คือฉันทะมันเริ่มทำงานไงนะครับ อืม สองเนี่ยนะครับ คือวิริยะ คนที่สำเร็จเนี่ยมันไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้มนะครับ แต่คือคนที่ล้มและลุกขึ้นมาได้ทุกครั้ง และไม่กลัวที่จะล้มด้วยนะครับ วิริยะเนี่ยคือความขยันอดทนพยายามไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค เมื่อเรามีความเพียรเนี่ยนะครับ ความสำเร็จเนี่ยมันก็ไม่ไกลเกินตัว วิริยะเนี่ยนะครับ ก็คือความขยัน ความอดทน ความพยายาม ความไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค ล้มได้ก็ต้องลุกได้ ถ้าล้มแล้วเจ็บไม่เป็นไรครับ นั่งพักให้แผลมันสมานก่อน แต่ก็ต้องลุกขึ้นมาด้วยนะครับ ชีวิตมนุษย์เราเนี่ยมันเต็มไปด้วยความท้าทาย มันเต็มไปด้วยปัญหา แต่สิ่งที่ทำให้คนเราเนี่ยนะครับ แต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันก็คือทัศนคติในการเผชิญหน้ากับมัน คนที่มีวิริยะสูงเนี่ยนะครับ เขา เขาก็จะมองความล้มเหลวเนี่ยเป็นบทเรียนที่มีค่าแก่เขาเสมอนะครับ สามเนี่ยคือจิตตะนะครับ จิตตะคือความตั้งใจจริง ใส่ใจในสิ่งที่ทำ จริงๆจิตตะเนี่ยมันคือการที่เราใส่ใจ ลงไปในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ในเส้นทางที่เราเลือกว่านี่คือเส้นทางสู่ความสำเร็จของเราอ่ะ จิตตะเนี่ยคือความมุ่งมั่น ใส่ใจ ตั้งใจทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างเต็มที่ ไม่วอกแวกหรือทำแบบขอไปทีนะ คนที่เขาเรียกว่าอะไร สำเร็จเนี่ยนะครับ มักจะเป็นคนที่มีจิตตะนะครับ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยทำทุกอย่างด้วยความใส่ใจตั้งแต่ต้น ตั้งแต่ขั้นตอนเล็กๆ ไปจนถึงการวางแผน ระยะยาว เราจะเห็นได้ถึงความต่างเลยนะครับ ว่าคนที่ทำอะไรเต็มที่เนี่ย เขาจะก้าวไปได้ไกลมากกว่าคนที่ทำอะไรแบบขอไปทีนะครับ เออผมนี่บางครั้งก็ทำอะไรไปขอขอไปทีเหมือนกันนะ สี่เนี่ยนะครับ ก็วิมังสา การไต่ตองวิเคราะห์ปรับปรุงนะ หยุดเพื่อคิดนะครับ ไม่ใช่หยุดคิดไม่คิดเลยเลย ไม่ใช่นะ หยุดเพื่อคิดคือการเดินหน้าที่แท้จริง วิมังสาเนี่ยคือการกลับมาทบทวนนะครับ พิจารณาว่าเราทำสิ่งนี้ไปอะถูกต้องหรือยัง หรือว่าเราให้ข้อมูลไปครบถ้วนไหม หรือมีอะไรที่เราอาจจะควรที่จะปรับปรุงเพิ่มลงไป มันไม่ใช่แค่ว่าเราทำไปเรื่อยๆ เออ ฉันทำแบบเนี้ย ฉันก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยโดยไม่สนใจผลลัพธ์อะ ว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ คนที่มีวิมังสาสูงเนี่ยนะครับ มักจะมองหาโอกาสในการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ และรู้จักยอมรับข้อผิดพลาดนะครับ ยอมรับ เขาเรียกอะไร ถ้าเกิดถูกติเตียนมันเนี่ย เขาก็จะน้อมรับนะครับ แล้วก็นำมาปรับปรุงแก้ไข เพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยดีขึ้นนะครับ ทำไมอิทธิบาทสี่เนี่ยถึงมีความสำคัญในชีวิตประจำวันใช่ไหม เผื่อทุกคนอยากจะถามนะครับ คืออิทธิบาทสี่เนี่ยมันไม่ใช่แค่หลักธรรมนะครับ แต่มันสามารถนำเอาไปใช้ในการทำงานได้เลย และที่สำคัญเนี่ยมันไม่เกี่ยวว่าคุณศาสนาไหนอ่ะ คุณจะเป็นคนศาสนานู้นศาสนานี้หรือไม่มีศาสนา คุณก็สามารถเอา หลักการนี้ไปใช้ได้เช่นกัน สมมุตินะครับ หลับตาและคิดตามนะครับท่านผู้ฟัง นักเรียนที่ต้องการจะเรียนเก่งเนี่ยควรมีฉันทะไหมครับ รักในการเรียนรู้อ่ะ มีวิริยะคือขยันในการอ่านหนังสืออ่ะ ทบทวนบทเรียน มีจิตตะตั้งใจเรียนในห้องเรียนอ่ะ มีวิมังสาคือทบทวนบทเรียนอ่ะ และหาความรู้เพิ่มเติมเสมออ่ะ โอ้ยเด็กคนนี้จะเก่งจะฉลาดขนาดไหนอ่ะ อ่ะ เลื่อนมาเป็นวัยทำงาน คนที่ต้องการจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเนี่ยควรมีฉันทะไหม คือรักในงานที่ทำอ่ะ มีวิริยะไหม คือขยันอดทนอ่ะ ทำงานไม่ท้อแท้อ่ะ มีจิตตะไหม เอาใจใส่ต่องานอ่ะ และมีวิมังสาไหม คือการพัฒนาตนเองอยู่เสมออ่ะ พลังบวกใส่เข้าไปนะครับ หรือแม้แต่คุณจะนำไปใช้ในการออกกำลังกายยังได้เลยนะครับ คือผู้ที่ต้องการจะมีสุขภาพที่แข็งแรงเนี่ย ควรมีฉันทะไหมครับ อ่ะ ควรมีอยู่แล้ว ถูกไหม เพราะว่าคนที่ต้องการจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ต้องการมีกล้าม ต้องการจะสร้างกล้ามเนื้อเนี่ย เขาก็ต้องรักในการออกกำลังกายอยู่แล้ว เนี่ยมีฉันทะนะครับ ไปดูได้เลยคนที่มีกล้ามโตๆ เขามีวินัยมากนะ มีฉันทะ มีวิริยะ คือ คือเขาออกกำลังกายสม่ำเสมอวินัยอ่ะเออ นะครับ มีจิตตะ คือมีสมาธิในการออกกำลังกายอ่ะ แล้วก็มีวิมังสา คือเรียนรู้นะครับ เออ กล้ามตรงนี้ไม่ขึ้น กินเวย์โปรตีนหน่อย แล้วก็ไปออกอีก เน้นส่วนนั้นส่วนนี้ ก็คือการเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงวิธีการออกกำลังกายให้มันมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นอ่ะ ให้มันได้ผลกับตัวเขามากที่สุด อันนี้ที่ผมยกตัวอย่างมานะครับ ก็คืออิทธิบาทสี่เนี่ย มันเป็นหลักธรรมที่สำคัญในการพัฒนาตนเองอ่ะ อย่างที่บอกอ่ะ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนพุทธก็ได้อ่ะ คุณจะเป็นอิสลามเป็นคริสต์ เป็นฮินดู หรือเป็นคนไม่มีศาสนานำหลักการนี้ไปใช้ยังได้เลย อ่ะ ถูกไหมครับ แล้วผมมองไม่เห็นข้อเสียของอิทธิบาทสี่เลยด้วยซ้ำนะครับ อ่ะ ผมพูดขนาดเนี้ย ผมขายขนาดเนี้ย คุณซื้อไหม เอาอาชีพเก่ามาเลยเนี่ย เป็นเซลล์เนี่ย อ่ะ คุณซื้อไหมครับ ผมขายขนาดนี้แล้วคุณซื้อไหม อิทธิบาทสี่เนี่ย พระพุทธองค์บอกไว้หมดแล้วเนี่ย คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่ฟังจนจบนะครับ ช่วยกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับผม คนที่ชอบคลิปผมนะครับ ชอบคลิปแนวนี้ หรือไม่ชอบก็ตามแต่ลงเข้ามาดูแล้วก็กดไลค์ให้ผมหน่อยเถอะครับนะฮะ <laughs> นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ใช้ชีวิตอย่างมีสติไม่ประมาทในการใช้ชีวิตนะครับ ขับรถขอให้มีสติอยู่ที่ เอ่อ แขนขานะครับ มีสติอยู่ที่ตานะ ขอให้ปีนี้นะครับ เป็นปีทองของทุกท่านนะครับ พบเจอแต่ความสุขสำเร็จนะครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ